ของเด็กก็ยังมีขาหมูอร่อยๆนะครับขาหมู
หมดไวแล้วพี่น้องยังคนเดิมนะ ไม่
เอ๊ะพูดอย่างนี้
ถ้าออกงานแล้วไปไหนอ่ะต้องเรียกมาสิเรียกมาใกล้ๆจะได้รู้ ถ้าออกงานเป็นทางการเนี่ยต้องคนนี้ เด็กๆสวัสดีด้วยครับ
ก็สวัสดีคุณลุงคุณป้าด้วยลูก
สวัสดีค่ะ พี่จ๊อกอันนี้อร่อย
ใช่ไหม
เครื่องในเครื่องบินเหรอ เครื่องในเครื่องบินหมอเอาน้ำปลา
เอา อะไรล่ะนั่น อะไรนั่นน่ะ มีแต่คนเอาวุ้นมาฝาก จะไม่ลุกได้ไงนี่ ฮะเบียร์ไม่ลุกได้ไงนี่ น้องแคมินจ๋า
ไม่เที่ยงคืนนั้นเที่ยงคืนนั้นไอ้ที่สองอยู่
แต่ว่าไปผู้ชมเราก็มีความสุขมากครับ มีความสุขล้นหลาม
ผมจริงๆแล้วน่าจะนั่งให้ที่ตั้งแต่ที่แรก ก็
พี่ป้อม คุณไม่เคยเข้าวัดพระพุทธองค์บอกแล้ว อยู่ให้นิ่งนั่งให้สิ้นแล้วคุณจะมีความสุข บอกแล้วอย่าไปดิ้นรนนี่กินเท่าที่มี กินเท่าที่ยังพี่ก็จะ อย่าไปดิ้นรน
ไปถ่ายรูปเก็บไว้ในมือ
จะมัวมาสิ้นหวังทำไม
ถ้าเกิดในทางกลับกันแกไปบอกว่าแกมานั่งแกจับเลยตำรวจ
บ้าน
เริ่ม แต่ละอันไว้ดังเช่นตะวัน
ยกถ่ายดิ
ถ้าในทางกลับกัน
คนเรา
มันไม่ไปอ่ะ มันไม่ไป
เออ
ไม่มีใครสนใจเลย
ไม่มีใครสนใจพี่
สเตลมาไล่สักรอบก่อนนี่ แล้วมีแล้ว ไม่มีสเตลมาไล่
วัน
เด็กหลุดมาจากทุ่งเว้ย
ไปลากเรือมาจากพุ่น
เพิ่งได้กลิ่นโคลนสาบควายก็วันนี้
ทีมเข้ามา
มีผ้าเข้ามายืมเอาไป
บอกใกล้ลงให้ยังจะลงให้